แล้วก็ตัวรับมือเดียว
โกเดียวแน่นอนนะ
ไอ้โกเราแน่นอนที่เรายิงเหมือนเด็กยิง ซื้อสาย
พร้อมเลยบอล
ทีเบียร์หมดยัง มีอยู่
ไอ้เหี้ยเตะกูไปยืนตรงกลางก็เลยเหี้ยทำอย่างกับจะโมง
กูไม่ได้โมงกูชี้แล้ว
ไอ้แมวมันเตะเลียดมาแต่มันไม่
แก้วไปแก้ว ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องซีเรียสเราเล่นกันขำๆ
เตะมุมกบไปยืนตรงกลางก็เลย
เพราะถ้าเกิดวิ่งไปเนี่ยเชียร์ตัวใหญ่
โวยตามไม่ไหวอ่ะบอล
ของหน้านิ่งมากใช่
เราขยับของเราขนาดนี้เราไม่ต้องบอกเยี่ยเลยนะ บอลเข้าไป เขาออกบอลได้
โวยแค่วิ่งแค่นี้ยังเหนื่อยอยู่หาย
เข้าเลยเข้าสนามเข้านอกสนาม
เอ้าป๋า ไม่ลงเหรอ เราคือข้ามาเมื่อกี้
เอ้า200 ฮะ ข้าว
ไอ้เหี้ยป๋า
เนี่ยเจอเพื่อนคุ้มแล้วเหีย เจอเพื่อนคุ้ม
อ๋อไม่ลงแต่ เอาเจ๊เหรอ
ซี่ไปตั้ม ซื้อซี่เย็น
คนเรายังมี อย่าไปคิดอะไรเยอะ
ทำไมกินไม่ได้
สู้มาใช่ไหม
ชุดที่มึงวางไว้อยู่
เดี๋ยวออกข้างเดี๋ยวออกข้างเดี๋ยว
พอตกเย็นปุ๊บถุงเต็มหน้าเต็มตัว
มันต้องกินให้ชนะป่ะ กูก็แพ้เหมือนกัน
ไม่ไปนอนด้วย
ไปแล้ว
กลับบ้านไป
โทษอุ้ยโทษครับพี่โทษครับโทษครับ
เป็นดาราหน้ากล้อง
เต็มกล้อง
ไอ้มึงให้เจอนานมากเลย
ไปดีนะการบึกไง
รถเก่า
อ้วนแล้ว
ใช่ใช่ ไม่เป็นไรก็มีพวกรถเก่ารถใหม่
เตะหน่อยอะแม่
เขาเจ๊งแล้ว
เฮ้ยเตะได้ก็เจ๊งทุกคนเลย ไม่มีใครสภาพดีสักคนเลย
เฮ้ยไม่
ที่ลงไปเตะนี่ไม่มีใครดีเลยสักคนเลยนะ
เฮ้ย
มึงจะไปสนอะไร
ไปบอกเขาก่อนได้ไหมไม่มีล้ำหน้าได้ไหมกูไปยืนหน้ากูเขาเนี่ยส่งมา อย่างเงี้ยพอได้ เฮ้ยอันนี้คือกูปะทะใครไม่ได้นะเขาวิ่งมาแล้วกูวิ่งหนีเลยเลย
นี่เหรอเมื่อวานเนี่ย ไม่เดี๋ยวให้พี่บอลเขาเลย
เกมหลังเกม
เดี๋ยวไปหลังเดี๋ยว
พา107พา107ไปยับเลยเนี่ย บอกไม่ทิ้ง พาไปเสบอกไอ้เหี้ยไม่ใช่เลย นึกว่าอยู่อรุณอมรินทร์ หลบพาผ่าน
รู้ว่าด้วยหม่อม107เป็นอะไรที่กลัวด่านมาก107เป็นอะไรที่หลอนเรื่องด่านมากเลยถามได้เลย
ทีมเราอะ สุด เจ็บฟลุก
คือที่ปล่อยไปเนี่ยคือตั้งใจใช่ไหมกะให้มันโชว์ฝีมือ
เป้กูว่ามึงเอาบุหรี่ มึงน่าจะเก่งขึ้นนะ
ก็น่าจะทำให้ระบบการอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเราเตะบอลพลาสติกหัก
นี่รับมันก็ช้าเลย
ทำไมไม่มีแรงเฉื่อย
เดี๋ยวเป็ดลงเปล่า ลงไหม
เดี๋ยว107
ไอ้เหี้ยทูยังลงไอ้ชุบยังลง
แค่เดินแค่
อะไร ขนาด ไม้ไปสารก่อนบาเกียวยังไม่กล้าเลย
ที่นี่ของยามีฝรั่งนะ กิน
ยิงได้ไหมเนี่ยมีประตู
เลี้ยงเอา
ก็ใช่เลย เจอคนที่สามตัวรับ
ยืนให้สงสารหน่อยก็ยังดี
ไฟเริ่มลำบาก เฮียไฟโคตรแยงตา
มองไม่เห็นเลยลูก
แค่เรามองอย่างนี้เราดับตา
มอง
อ้าว
เลย
ตายไปอีก
โอ้โห หลบ หลบ ดูฝั่ง
มาแล้วหน้าพุ่งล้มเลย ตอนนี้ ระยะวัน
ไม่เอาเส้นเมาอ่ะ ไม่ได้คันโค้ง ดึงเส้นเมาออก
ร้านลงไปวิ่งต่อเลย
เข้า
มา107ได้ดีกว่าเว้ย
กล้ามเนื้อมันเคยมีความแข็งแรง
เซลล์มันกระจายหมดแล้วเซลล์มึง
ตายหาวเลย
บอล
อ่อนแอมากเลย มีคนกลับแล้วพี่
โอ้นี่อะไรเนี่ย
กลับที่ไหนล่ะลองกระตื้อ
เนี่ย
ใหญ่ไหมล่ะพี่โอ้จับนม
เดียว
เตรียมรองเท้าแล้วเนี่ย
เดี๋ยวตาหน้าผมเล่นกับพี่แน่
เฮ้ย1-5ต่อเท่าไหร่วะ
อะไรนะครับพี่
1-5ต่อเท่าไหร่
แล้วแพ้3-0พี่ต้องตอบผมแล้ว
เฮ้ยมึงแชมป์เก่าเนี่ยเหรอ
อ๋อหมัวเหมือนครึ่ง
ไอ้อุ่นแล้วแพ้มา3-0
แชมป์นะ
ไอ้เหี้ย1-3เหลืออยู่3คนเอง
พี่ใครเป็นโกครับ
ดกเรือหมดแล้ว
ข้างพี่ใครเป็นโก
มันย้าย
ครับ ครับผม
นั่นแหละ
เท่าไหร่ลูกเท่าไหร่ว่ามาลูกเท่าไหร่
พี่เขาก็มาคุยอย่างเงี้ย
อย่าไปอย่างนั้นกับน้องเดี๋ยวน้องมันเอาขึ้นมาแล้วจะ
เอาว่ามา
เราย้ายไปนู้นแล้วว่ะ
ไม่แพงเดี๋ยวลดให้ 30%
ผมจอง2ลูกพี่
โอ้โห
เดี๋ยวพี่ได้ยิน พวกรับนี้เลย
กระโดดเมื่อกี้ตอนที่มันกระโดดนะแค่หน้าอกพี่เอง
กูยังไม่กระโดดเลย กูยังไม่ทันกระโดดเลย
กระโดดขาลอยอย่างนี้
ไอ้เหี้ย โดดไปนึกว่าอึ่งชโยไอ้เหี้ย ไอ้เหมือนอึ่งชโย
ขาลอย
ถ้าสมมติว่าแบบว่าถ่ายรูปนะ มากแล้ว กล้องโค้ดมา ลอยกันเนี่ย เสียเปรียบเลยไปเนี่ย แม่งก็เสียเปรียบไอ้เหี้ย พอแล้วพอแล้ว ไอ้เหี้ยอยู่ตรงไหนก็โดน แรกก็เดินประนาม
ไอ้กอตั้งแต่ม.1 สูงมากี่เซนน่ะ
ฮะกูก็ตัว ไอ้เหี้ยก่อนไอ้เหี้ยแบงค์แม่งตัวเท่านี้ กูตบหัวแม่งม.2แม่งเริ่มสูงขึ้นมาเว้ยกูตบอยู่ม.3ตบอยู่ม.4เหี้ยแม่งจับหัวกูเลย
อ๋อที่บอกว่าผม
พอม.4 ม.5เริ่มกดหัวกูแล้วโอ้โห วันข่มมาเยอะม.1แบงค์
เออจริงว่ะ
แกแม่งม.1
เอาเพื่อนรุ่นกูยอม เพื่อนรุ่นกูยอม
แม่งตัวไซส์เดิม
โดนไปเล่นน้ำเปล่าเดี๋ยวผมโชว์ให้ โชว์ดีแล้ว แรงน้อยไม่เป็นไรไม่มีใครมีแรง
และ
ด่าเขา
ข้ามไปเลยไอ้เหี้ย ตอนเนี้ยตอน จับยวนไง จับยวน ข้างไหน เดี๋ยวสองขวด
เดี๋ยว
เหี้ยเพื่อนสั่งน้ำมา เฮ้ย เพื่อนสั่งน้ำมาด้วย
เฮ้ย ผมเหนื่อย
กลัวมันแก้มันร้องไห้ใส่ขวดรถ
เอาเลย
ใครซื้อใครซื้อใครซื้อมาซื้อมาวะ ซื้อมาเก็บตังค์ไอ้ป๊อก
ใครซื้อใครซื้อ
เฮ้ยป๊อก
เอาผมไหมเอาผมไปเล่นไหม
มีเท่าไหร่
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาตายป๊อกเลย
เท่าไหร่
ไม่เอาไม่ไป
ไม่เยี่ยมตังค์มาแล้ว
ไม่เหนื่อยไหนวะไหนวะ
เหนื่อยยังไม่ดูเหนื่อยกูดิ คุยกันไงว่าง นอนยาว ป๋าป๋า ป๋าเดี๋ยวเสื้อไหม
มีแต่รถใหม่นะ เอาทั้งหมดเลยเหรอ
ไม่รู้ใครเอาไอ้เลยคนเดียวก็ได้ เอาไอ้หมา
ปากชื่ออะไร
ต้องการรู้ให้กูส่งรู้ยังไงช่วยตอบมาหน่อยเนี่ยไม่ตอบอยู่บ้านอยู่ห้อง
ไอ้หม่อมแล้วก็ไอ้บอล ไอ้บอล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 อยู่ไหน สั่งเสื้อสั่งเสื้อล็อต3มาแล้วด้วยนะ1,000
โอนให้ว่ะ 2,000
เดี๋ยวไปทำที่เลี้ยงรุ่น
จะทำรถสี่กัน อายพี่เขาอีก
ไม่อันนี้เอาอันนี้รับกับตัวไงแต่ถ้าส่งไป200 ตัว 2,000นี่คือค่า
อะไรเลยนี่โอนให้
เฮ้ยกลับด้วยเหรอ เอาไปแล้วเหรอ
ก็กลัวไก่เตี้ยเมื่อกี้บาทเนี่ย
ใจเย็นสบาย
ไว้ก็รู้ดิเขาบอกว่าเห็นหน้าแล้วไม่ได้เตี้ยเนี่ยมันโอนให้กู
กูโอนให้มึง
มันต้องแยกบัญชี เพราะว่า
ไม่เกี่ยว
ใช่เสื้อ มึงเอาบัตรไปแล้ว
งั้นเดี๋ยวมึงเอาบัตรไปก่อนก็ได้
ไม่ ก็คือ
ต่อ มี บอกอยู่ในรถโอ้โหก็เป็นเดียวเลยบอกเราแป๊บนึง เดี๋ยวว่าเงินสดพันนึง
เอาเป็นค่าบัตรแล้วกันแล้วส่วน เสื้อเอาไป ถ่ายรูปไป
เมื่อกี้แค่บัตรมันก็ลืมแล้วนะ
ลืมหมด 9 กันยา สมาคมครับ อันนี้โอน ถ่ายเลยครับ
มาคมรวยไม่ต้องมาโรงเรียนกันเว้ย
ไม่ได้ไปสายสองนะ สมาคมศิษย์เก่า ไปสองคนก็ได้สามคนก็ได้แล้วเพื่อนมาน่ารักไปได้
ไม่ได้รางวัล ไม่เคย
เอาโอเคเดี๋ยวออกบัตรให้ ไม่จิต
ได้เลย
แฟนเก่าไม่ได้ดูหนัง
ตายแล้วไง
ว้าวว้าว อย่าพูดถึงสิ อันนี้โอนอันนี้ให้พันหนึ่งนะครับ เสร็จแล้ว รอได้ครับ
สั่นเปล่าเองอะสั่นนะจับไปยี่ดิ
เดี๋ยวสาวจัดการ เดี๋ยวมึงให้เงินสดไป1,000เป็นค่าเสื้อไม่ใช่ค่าเสื้อค่าเลี้ยงรุ่น
เชียร์ยิงเลยพี่ตูไม่เป็น พี่เชนพี่เชนบอกว่าตูไม่เป็นยิงเลย
ยิงด้วยเฮีย
แกรับมือเดียวเลย
ซาเลมเหรอ
ฮะ ซาเลมเหรอ ใครนะไม่ใช่ไม่ใช่พี่เชนพี่เชน
อ๋อเหมือนซาเลมเลย
คล้ายๆนะ
เออ
นี่ ซาเลมตอนอ้วนเนี่ย
เออกำลังดูทำไมซาเลมพุงป่องจังวะกูกำลังดูอยู่เฮ้ย
อันนั้นก็ซาเลมปัตตาเวียอันนี้ซาเลมปัตตานี
ไอ้เหี้ยทำไมซาเลมมันพุงใหญ่จังวะ
รถจอดตรงนี้
อันนี้หนูจะหมุนว่ามึงวีทำไมเนี่ย
อ๋อที่สาวถ่าย
ปุ๊บเหรอ นึกว่าอาปุ๊บ
ครั้งที่สอง แสดงว่ามันไม่ยาก นี่ครั้งที่สองออโต้มันห้อยหัว หนูก็แสดงว่า
โต้แข็งแรง
ไอ้ส้มก็ต้องนี่ขาอย่างนี้ไอ้ส้มชัด
เออไม่ยาก
แล้วห้อยอย่างเงี้ยแล้วนับ10เนี่ยครั้งที่สองแสดงว่าไม่ยาก
เบียร์แล้วแม่งหายใจไม่ทัน
แรก my first แล้ว
เดียวเสาสองขา
ก็เหมือนปีนขึ้นไปแล้วก็
มีคนเนี่ย เล็กเดียวลงมาสองขา
แต่ถ้าอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องเกร็งท้อง
ที่ตอนเราเรียนนะตะโกนด่า
กระดาษกันตุ๊บ ตุ๊บ
มันมีแบบเพจเนี่ยมันจะทำตู้เว้ยทำตู้แบบให้ต่างคนทำอะไรไม่ได้เลย
พี่เชนรู้สึกมา เยี่ยมเชน
เยี่ยมมากเยี่ยม
เชนเราแพ้ลูกนึงถือว่าเราชนะ
ไม่ไหวแล้ว
อุ้ย
ไอ้แม่งโกรธกันเลยนะ
ยืดแล้วถอด
ไม่แบ่ง
อะไร
เพื่อเติมหน่อยแม่ง
มามืด เอาไปมาปุ๊บกลับมาหน้ามืด ตอนเติมมามืด ตอนกลับหน้ามืด
แอบมานะ
แล้วแต่แล้วพี่
3 จังหวะเนี้ยโอ้โห ซ้อมมาเลย
ทางคนนั่งนะอย่าขึ้นทาง
รีบมา
รีบมาแล้ว3:30
รอที่บ้าน
ไปแล้ว โอ้โหหลอก
รับของรับของ ไม่มาด้วย
ที่กูต้องไปสั่งไหนอ่ะ ไอ้กูที่เด็กกูดิ ไม่งั้นเดี๋ยวตังเลย
ความ101
เย็นนี้ เราบอกเลย
เริ่ม
บอกเดี๋ยวตังค์
เรื่องรู้เรื่อง
พันเนี่ย2 อย่างพันโคตรถูกเลย
ป๊อกไม่บอกก่อนป๊อกเหมาด้วย
เอาด้วยเนี่ย
เก็บพี่ก่อน
เลยเฮีย คิดอยู่วันนาสั่งหน้าได้เว้ย
เกินแล้ว
รอบนี้เมียก็ด่าเต็มบ้านเลย2 4นี่
เยี่ยปล่อยลง
เมียก็ด่าทุกวัน
เจ๊งเหรอ
เช็คไปมาแรกแค่ขา จะกระชากหลอก ลงมาจะเป็นวอร์ม โอ้ยเล่นอีกเปล่า ใครจะลงก็ลง อาลิส ยัง ใครไม่ลงลงเลย
โดนมาเลย กูยกตลอดไอ้เหี้ย